สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งในรายการข่าวมิติที่ หก ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาติดตามปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศไทยกันค่ะ เนื้อหาจะมีอะไรบ้างไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สาเหตุแห่งความขัดแย้ง ถ้าหากวิเคราะห์ตามหลักรัฐศาสตร์และหลักการปกครองโดยทั่วไปแล้ว สาเหตุของปัญหาสามารถแบ่งย่อยๆได้ดังนี้ หนึ่ง ความไม่ลงตัวกันของความเห็นทางการเมือง เมื่อใดก็ตามที่มีความเห็นไม่ลงตัวกัน สมาชิกในสังคมก็จะเกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย มีการแสดงความคิดเห็นของตนให้ผู้อื่นได้รับรู้ ผู้ที่มีความคิดเห็นเช่นเดียวกันก็ถูกมองว่าเป็นฝ่ายเดียวกัน ผู้ที่มีความคิดเห็นต่างออกไปก็ถูกมองว่าเป็นศัตรู มีการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจ เป็นวัฏจักรอย่างนี้เรื่อยๆไป สอง การไม่ยอมรับในความเห็นของฝ่ายอื่น เมื่อบุคคลหรือกลุ่มบุคคลก้าวขึ้นมามีอำนาจสูงสุดในการปกครอง ตนเองก็ย่อมจะต้องการที่จะมีสิทธิเด็ดขาดในสังคม จึงไม่ได้รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างออกไป ด้วยเห็นว่าเป็นผู้ที่คิดต่อต้าน แต่เมื่อขาดการรับฟังก็จะทำให้เกิดความหลงระเริงในอำนาจ การฉ้อราษฎร์บังหลวง สาม การไม่ยอมรับในอำนาจที่อีกฝ่ายได้รับ กล่าวคือ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอำนาจ ไม่ว่าจะสมัยใดก็ตาม ฝ่ายอำนาจเก่ามักจะไม่ยอมรับในอำนาจของอีกฝ่าย เพราะทำให้ตนสูญเสียอำนาจ เกิดการต่อต้านเพื่อเรียกร้องร้องขออำนาจ ทำให้อำนาจกลายเป็นเครื่องมือในการต่อรองทางการเมืองอีกหนึ่งอย่างไปโดยปริยาย มีการตั้งกลุ่มเพื่อดำเนินการต่อต้านทั้งที่เปิดเผยและเป็นกลุ่มลับ ใช้ทั้งวิธีสะอาดและสกปรก สี่ ผลประโยชน์ ดังที่กล่าวไว้ข้างต้นว่าอำนาจกลายเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง เพราะอำนาจนั้นสามารถก่อให้เกิดผลประโยชน์ได้ แต่เมื่อผลประโยชน์ที่ได้ถูกจัดแบ่งไม่เท่ากัน ก็ก่อให้เกิดเป็นความขัดแย้งขึ้นมาได้อีกเช่นกัน เช่น การขัดแย้งผลประโยชน์ตำแหน่งทางการเมือง การขัดแย้งผลประโยชน์ทางการค้า และการทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตนยังคงไว้ซึ่งอำนาจและผลประโยชน์ ซึ่งก่อให้เกิดผลสำคัญในระบอบการเมืองไทย คือในระยะเวลา เจ็ดสิบแปด ปีของระบบรัฐสภา ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรี ยี่สิบเจ็ด คน มีคณะรัฐมนตรี ห้าสิบเก้า ชุด มีรัฐธรรมนูญ สิบแปด ฉบับ มีกบฏ สิบเอ็ด ครั้ง และมีการปฏิวัติรัฐประหาร สิบสอง ครั้ง
นะครับก็อย่าไปทำร้ายกันนะครับนะ อ่าอย่าครับอย่าทำร้ายกันไม่มีประโยชน์นะเราคนไทยด้วยกันนะเพียงการคิดเห็นการส่วนทางการเมืองเป็นเรื่องปกตินะความคิดเห็นทางการเมือง เป็นเรื่องปกติเราอาจจะเห็นคิดเห็นไม่เหมือนกันได้ แต่เราไม่ใช่ต้องมาทำร้ายกัน ความคิดเห็นทางการเมืองเป็นเรื่องปกติทั่วไป อ่าเป็นปกติทั่วไปฮะการเมืองเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะความคิดเห็นต่างทางการเมืองไม่ใช่เรื่อง อ่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะ
แนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง การแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี สันติวิธี คือวิธีการจัดการกับความขัดแย้งวิธีหนึ่ง การใช้สันติวิธีมีเหตุผลสำคัญตรงที่ว่าเป็นวิธีการที่น่าจะมีการสูญเสียน้อยที่สุด ทั้งระยะสั้นระยะยาว ทั้งรูปธรรมและนามธรรม ผิดกับการใช้ความรุนแรง ซึ่งทุกฝ่ายอ้างว่าเป็นวิธีการสุดท้าย ซึ่งบางกรณีสามารถบรรลุผลในระยะสั้นเป็นรูปธรรมชัดเจน แต่หากความขัดแย้งดำรงอยู่เพียงแต่ถูกกดไว้ โอกาสที่จะเกิดความรุนแรงในระยะยาวย่อมมีอยู่ ส่วนในทางนามธรรม เช่น ความเข้าใจอันดี ความสามัคคีปรองดอง นั้นย่อมเกิดขึ้นได้ยากด้วยวิธีความรุนแรง บางคนมองสันติวิธีในลักษณะปฏิสัมพันธ์เชิงอำนาจ เช่น การใช้ปฏิบัติการไร้ความรุนแรง เพื่อให้รัฐหรือผู้มีอำนาจเปลี่ยนแปลงนโยบายหรือพฤติกรรม บางคนใช้สันติวิธีเพื่อความเชื่อที่ว่าจะให้ผลที่ยั่งยืนและเป็นไปได้ตามหลักจริยธรรมหรือศาสนธรรม บางคนใช้สันติวิธีตามหลักการบริหารเพื่อลดความขัดแย้ง ไปใส่รูปแบบอื่นที่จะจัดการได้ดีกว่า โดยไม่ใช้ความรุนแรง ลักษณะสำคัญของสันติวิธีคือ ไม่ใช่วิธีที่เฉื่อยชาหรือยอมจำนน หากเป็นวิธีที่ขันแข็งและต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ไม่ใช่ยุทธวิธีที่เลือกใช้ในบางโอกาส หากเป็นยุทธศาสตร์ที่ปฏิบัติได้อย่างสม่ำเสมอ เป็นสัจธรรมที่น่าเชื่อถือ ไม่ใช่วิธีที่ดีในเชิงกระบวนการเท่านั้น หากเป็นวิธีที่หวังผลที่กลมกลืนกับวิธีการด้วย
ค่ะ และเราก็ได้รู้ถึงสาเหตุ ผลกระทบ และวิธีการแก้ไขปัญหาการทางการเมืองในประเทศไทยกันแล้วนะคะ ค่ะ ทางรายการของเรานะคะ ก็จะขอฝากข้อคิดดีๆในเรื่องของความสามัคคีเอาไว้ก็คือ ความสามัคคีถ้ามีเกิดขึ้นในที่ใด ย่อมทำให้ที่นั้นมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ส่วนความแตกความสามัคคีนะคะ ถ้ามีเกิดในที่ใด ก็ย่อมทำให้ที่นั้นประสบแต่ความทุกข์และความเสียหายค่ะ
เข้าใจฉันเข้าใจทุกอย่าง เลิกบังเลิกอำพรางขอให้ฟังกันก่อน